มึงแหน่ ป๊าด ขั่วจิ้งหรีดนำจ้ะพี่น้อง ขั่วจิ้งหรีดแม่ไข่จ้ะพี่น้องคะ มึงแหน่พู้นน่ะ บู๊ย คักแน่ขออนุญาตวางนี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินซุปหน่อไม้จ้าพี่น้องค่ะ มึงแหน่เต็มครกอ้าเนี่ยพี่น้อง ขออนุญาตเทเลยนะคะ ป๊าด คักแน่นะคะ อู้ยพี่น้องป๊าดพี่น้องค่ะ มามาค่ะ มาแซ่บๆค่ะแม่ใหญ่เป็นน้ำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้อันมึงแหน่ ป๊าด ขั่วจิ้งหรีดนำจ้ะพี่น้อง ขั่วจิ้งหรีดแม่ไข่จ้ะพี่น้องค่ะ มึงแหน่พู้นน่ะ บู๊ยคักแน่ขออนุญาตวางนี่เลยนะคะ ป๊าด มื้อนี้เต้าหู้ก็ได้กล่องข้าวพี่น้องค่ะ มึงแหน่ กล่องข้าวนึ่งแล้วใหม่ๆอยู่พี่น้องค่ะ บู๊ย ร้อนๆอยู่พี่น้อง อายห่วยๆมาๆค่ะ มาแซ่บๆค่ะแม่ใหญ่เป็นน้ำเต้าหู้ ผักของเราก็สิมีผักกาดขาวนะคะพี่น้อง มีสะระแหน่ มีอ่ากะหล่ำนะคะ แล้วก็สิมีอันผักขาวบ้านเรานะคะพี่น้องค่ะ มาๆค่ะ วันนี้ต้มก็กินอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง อู้ยคักแน่มื้อน่ะ มาลุยโลดพี่น้องบ่ได้กินโดน บ่ได้กินโดนมึงนะพอด คำใหญ่ๆนำกันจ้ะ อื้อหือ จ้ะ ผักก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะพี่น้อง ผักเราปลูกเองนี่ล่ะ อื้อหือ อืมแซ่บ ขั่วจิ้งหรีดแม่ไข่พี่น้อง แซ่บ อืม บรรยากาศกลับมาร้อนอีกแล้วเนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพร้อนร้อนจ้ะ ร้อนคักแน่ คำใหญ่พี่น้อง อืม เสียงรถอันอยู่หน้าบ้านก็สิวุ่นวันวุ่นวันแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม ของเรามีแต่ผักสดพี่น้องมื้อนี้ ร้อน เหงื่อไหล อื้อหือ โดนๆกินครั้งหนึ่งก็อร่อยนะคะ ฟินมาก อันกินบ่หมดนี่ เอาไว้กินอัน มื้อเที่ยงต่อนะคะพี่น้อง เอาไว้กินวันหลังต่อ <laughs> มื้อหลังต่อนะคะ ซุปหลายแรงพี่น้อง อืม แมงวัน มันก็อยากนำ จิ้งหรีดแม่ไข่นะคะ ตัวน้อยๆอยู่แต่หลังไข่พี่น้อง แซ่บๆ เต้าหู้อั่นมักขั่วใส่ซอสนะคะ <laughs> มันจะออกเค็มๆหวานๆนะพี่น้องแซ่บ อืม แซ่บ เสียงหมาเห่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> เต้าหู้กินอยู่หน้าบ้านนะคะ ทั้งเสียงรถทั้งเสียงหมาแต่ละมื้อ <laughs> ทำไงได้นะคะพี่น้อง บ้านใกล้เลี้ยง เอ่อ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ อืม เต้าหู้อั่น เคี่ยนซุปสองถุงบักใหญ่พี่น้อง หน่อไม้มาจากบ้านเรา หน่อไม้ถุงนะคะ อืม นอน นอนก็อยากนำ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม มัน ทำเนี่ย อืมพี่น้องมึง ข้าวหมดเครื่องกล่อง คักแน่นะคะ อืม บ่หมดบ่ได้ถิ่มเด้พี่น้องเอาไว้กินมื้อหลังต่อ อืมอืม งั้นก็ได้ อืมลงสองมื้อแล้วบัดนี้ อืม สาม อืม อยากกินแต่ตัวไข่พี่น้อง <laughs> อืม เป็นไง อืม อืม สุดยอดมากพี่น้องค่ะ ปีกของเขาก่อน สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะเมนูซุปหน่อไม้กับอันขั่วจิ้งหรีดไข่นะคะพี่น้องเมนูบ้านๆแต่แซ่บนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเด็กคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ